สำหรับคนที่อยากจะเริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะเราไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เดี๋ยวคลิปนี้ฝ้ายมีเทคนิคดีๆมาแชร์ค่ะ หนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกที่ฝ้ายเริ่มอ่านเลยนะคะก็คือ Harry Potter เล่มหนึ่งเลย ตอนนั้นรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณม.3 หรือว่าม.4 เนี่ยแหละ เหตุผลหลักๆที่ฝ้ายอยากจะอ่านภาคภาษาอังกฤษขึ้นมานะ ตอนนั้นมีอยู่ด้วยกัน 2 เหตุผล เหตุผลแรกเนี่ยก็คือเราเป็นติ่งแฮร์รี่อะเราชอบมากๆ อ่านภาษาไทยแล้วแบบมันอินมากๆถึงขนาดว่าอยากจะรู้ว่า original อ่ะมันเป็นยังไง อยากที่จะได้รับสัมผัสความรู้สึกของภาคภาษาอังกฤษ ที่แบบมันเป็น original อ่ะ เหตุผลที่2นะคะก็คือฝ้ายอยากที่จะฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษด้วยแหละ และนั่นก็นำไปสู่เทคนิคแรกที่ฝ้ายจะมาแชร์ทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิคใจบันดาลแรง หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินเรื่องแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ แต่ว่าฝ้ายอะเชื่อในเรื่องของใจบันดาลแรงนะ พูดง่ายๆก็คือใจต้องมาก่อน เดี๋ยวแรงตามมาเองฝ้ายเชื่อในเรื่องของศักยภาพของทุกๆ คนนะว่าถ้าเราตั้งใจอยากจะทำอะไรอะจริงๆแล้วมันก็ทำได้หมดแหละ เพียงแต่ที่ทำไม่ได้อะมันเป็นเพราะว่าเราอะไม่ได้อยากได้มันมากพอ มีหลายคนถามฝ้ายกันมาเยอะมากว่า เราจะมีเทคนิคอะไรในการที่จะฝึกภาษาอังกฤษให้เก่ง เราจะมีเทคนิคอะไรในการที่จะทำนู่นทำนี่ได้ดีคำถามแรกเลยที่ฝ้ายจะถามกลับไปก็คือ อยากได้มากแค่ไหน อยากเป็นมากแค่ไหน อยากเก่งมากแค่ไหน อันเนี้ยไม่ต้องตอบฝ้ายแต่ตอบตัวเอง แล้วถ้าคำตอบออกมาเป็นประมาณว่า เออ ถ้าได้ก็ดีแหละ อันเนี้ยแปลว่าเราไม่ได้อยากได้มันมากพอ แล้วมันก็จะไม่มีแรงมากพอที่จะบันดาลให้สิ่งเหล่านั้นอะมันเกิดขึ้น เพราะว่าใจมันไม่มาไง พอใจไม่มาแรงก็ไม่ตามมาเหมือนกัน ฉะนั้นเทคนิคข้อแรกนะคะ ใจบันดาลแรงต้องอยากได้มากพอ ต้องอยากเป็นมากพอ ต้องอยากเก่งมากพอ เดี๋ยววิธีการอะมันจะตามมาเอง เทคนิคข้อที่2นะคะ ต้องกล้าที่จะลงทุน และจะต้องลงทุนทั้งเงินและเวลา แต่เอาจริงๆแล้วอะลงทุนด้วยเงินอะไม่เยอะเท่ากับลงทุนด้วยเวลา โอเค เดี๋ยวเรามาแจกแจงกันก่อนนะว่าลงทุนด้วยเงินเนี่ยมันต้องลงทุนกับอะไร แล้วลงทุนด้วยเวลาเนี่ยมันต้องลงทุนเยอะแค่ไหนสำหรับมือใหม่หัดอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะฝ้ายแนะนำว่าให้อ่านหนังสือเล่มที่เราเคยอ่านภาคภาษาไทยมาก่อนแล้ว อย่างกรณีของฝ้ายอย่างเงี้ยฝ้ายอ่านแฮร์รี่เล่มหนึ่งภาคไทยมาก่อนแล้ว แล้วถึงค่อยมาอ่านภาษาอังกฤษทีหลัง แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จะต้องเป็นหนังสือที่เราชอบด้วย เหตุผลที่ฝ้ายคิดว่าเทคนิคเนี้ยมัน work เพราะว่าเวลาที่เราอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่กดดันตัวเองจนเกินไป คืออย่างน้อยอะเราก็พอที่จะรู้เรื่องราวของหนังสือเล่มนั้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนึกออกไหมแล้วบางทีอะเวลาที่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจคำศัพท์คำไหน แล้วเราเปิดหาความหมาย แล้วเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปที่หนังสือภาษาไทยเล่มนั้นอะเราก็ไปดูว่าคนที่แปลเขาแปลว่ายังไง เพราะว่าคำศัพท์คำหนึ่งอะมันอาจจะมีหลายความหมาย หรือว่าคำศัพท์บางคำพอมารวมๆกับหลาย ๆคำแล้วอ้าวมันกลายเป็นสำนวนเฉยเลยที่มันไม่ได้แปลตรงตัว แต่การจะทำแบบนี้มันก็ต้องลงทุนซื้อหนังสือ2เล่มนึกออกไหมคะ มันต้องซื้อทั้งฉบับแปลเล่มหนึ่งแล้วก็ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง ซึ่งฝ้ายมองว่ามันก็เป็นการลงทุนที่เอาจริงๆ ไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มด้วย เราถ้าจะให้ work จริงๆนะ ฝ้ายแนะนำว่าให้อ่านเป็นซีรีส์ หรือไม่ก็อย่างน้อยอ่านจากคนเขียนคนเดียวกันอะเพราะว่าสไตล์การเขียนลักษณะการเขียนการเลือกใช้คำศัพท์ การเลือกใช้สำนวนมาบรรยายเรื่องราวเนี่ย มันจะเป็นในทิศทางเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันมาจากหนังสือที่คนเขียนคนเดียวกันนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่เริ่มอ่านใหม่ๆอ่ะเราจะอ่านได้ช้ามากๆ อย่างแบบบทหนึ่งอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดอ่านภาษาไทยอาจจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดมาอ่านภาษาอังกฤษอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันหรือว่าหลายวัน ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงทุนกับเวลาของเราอะค่ะ อย่างน้อยวันละ 40 นาทีถึงชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็ยังดี บางคนอาจจะคิดนะว่าโอ้โหก็คงทำได้แค่ 3 วันแรกแหละ หลังจากนั้นก็คงแบบขี้เกียจแล้วก็ไม่ทำแล้ว และเหตุผลที่ทำได้แค่ 3 วันแรกเนี่ยเพราะว่าใจมันไม่บันดาลแรงไง เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้มันมากพอไง ก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อแรกนะคะว่าเราอยากที่จะได้มันมากแค่ไหน และเทคนิคข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะต้องสร้างเป้าหมาย สร้างความหมาย แล้วก็สร้างความสุขให้กับกิจกรรมที่เราทำค่ะ การสร้างเป้าหมายอะมันอาจจะเริ่มสร้างจากเป้าหมายวันหนึ่งเราจะอ่านกี่นาที เราจะอ่านกี่ชั่วโมง แล้วเราก็จะต้อง stick อยู่กับมันให้ได้ ฝ้ายแนะนำว่าเป้าหมายในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเยอะมากอะก็คือแบบหาเวลาสักแค่ 40 นาที หรือว่าชั่วโมงหนึ่งในการอ่านนะคะ หรือว่าอาจจะนับเป็นหน้าๆก็ได้เอออย่างเช่นแบบวันนี้อ่านสัก 5 หน้าละกันอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็จะบอกว่าคำศัพท์ไหนที่ไม่รู้อะไม่ต้องจดแล้วก็ไปท่องนะ เพราะว่าก็จำไม่ได้อยู่ดี วิธีจำคำศัพท์ที่ดีที่สุดก็คือ เจอคำที่ไม่รู้ เปิดหาความหมาย แล้วก็ลืม แล้วก็เจอคำเดิม แล้วก็เปิดหาความหมายใหม่ แล้วก็ลืม แล้วก็เจอคำเดิม แล้วก็เปิดหาความหมายใหม่ แล้วก็เอ๊ะ เราเคยเจอคำนี้ไปหรือยังวะคำอย่างเงี้ย10 รอบเดี๋ยวก็จำได้ ฝ้ายถึงได้แนะนำว่าเวลาเริ่มอ่านอะให้เริ่มอ่านจากคนเขียนคนเดียวกัน หรือว่าเป็นซีรีส์เดียวกัน เพราะว่าคำศัพท์อะมันก็จะวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ยแหละ ส่วนการสร้างความหมายอะแต่ละคนอะจะมีเหตุผลในการอยากจะทำอะไรไม่เหมือนกันนึกออกไหมคะ ฉะนั้นลองถามตัวเองดูอะว่าทำไมเราถึงอยากที่จะเริ่มอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษมันต้องมีเหตุผลอะไรบ้างแหละ เราอยากที่จะดูฉลาดขึ้น อยากที่จะเอาทักษะภาษาไปต่อยอดในที่ทำงาน หรือเหตุผลอะไรก็ตามอะที่มันจะสร้างกำลังใจแล้วก็ความหมายในการเรียนรู้ครั้งนี้ขึ้นมาค่ะฝ้ายมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคะ ที่ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเรียนเพิ่มเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอาความรู้เนี่ยไปทำอะไรนึกออกปะจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของฝ้ายคนนี้มีลูก แล้วตอนนี้ลูกของเขาอะเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลอินเตอร์ที่หนึ่ง ซึ่งในโรงเรียนอินเตอร์อะคือการสื่อสารทุกๆอย่างอะมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว การบ้านในทุกๆวิชามันก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเพื่อนฝ้ายอะเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะช่วยลูกทำการบ้านได้หรือว่าไม่สามารถที่จะสื่อสารได้โดยตรงกับคุณครูประจำชั้นแล้วเนี่ยมันก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอะอยากพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเขามากยิ่งขึ้น เราได้ความรักลูกอะเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะใกล้ชิดกับลูกมากยิ่งขึ้น มันก็เป็นใจของเขาเนี่ยแหละค่ะที่บันดาลให้เกิดแรงขึ้นมาในการตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะภาษาของเขา ดังนั้นการสร้างคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป หาให้เจอว่าคุณค่าของเราอะค่ะคืออะไร ส่วนการสร้างความสุขกับกิจกรรมที่เราทำอ่ะมันสำคัญมากๆเลยนะคะ แน่นอนว่าในทุกๆขั้นตอนหรือว่าในทุกๆกระบวนการในการทำอะไรบางอย่างอ่ะมันจะให้มีความสุขตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้นึกออกไหมพอเราเจออะไรที่มัน challenging ที่มันยากขึ้นเนี่ยบางทีมันก็บั่นทอนกำลังใจของเราเหมือนกันนะแล้วมันก็เป็นตัวบั่นทอนความสุขในกิจกรรมที่เราทำเหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังทำอะไรไปอ่ะแล้วเราเริ่มรู้ตัวละว่าเราไม่มีความสุขแล้วอ่ะให้หยุดทำแล้วลองมองย้อนกลับไปถึงความหมายแล้วก็เหตุผลว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าความอยากแล้วก็ความหมายแล้วก็คุณค่ามันมากพออะยังไงเราก็หยุดไม่ได้ แถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันช่วยหล่อหลอมความเป็นตัวตนของเราเหมือนกัน บางทีการที่เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมของคนที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ยมันก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เรามีกำลังใจในการอ่านหนังสือได้เหมือนกันนะอย่างกลุ่มใน Facebook ที่ฝ้ายชอบมากๆ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ก็คือชุมชนนักอ่านอีบุ๊กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รวบรวมบรรดาหนอนหนังสือ ที่ชอบอ่านหนังสือหลากหลายแบบหลากหลายแนวนะคะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน บรรยากาศในกลุ่มคือมันเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเครื่องมือในการช่วยอ่านหนังสือ e-reader ต่างๆ เดียวหนังสือลดราคา แนะนำหนังสือดีๆ เวลาที่เราเล่นโซเชียลอะเราหน้าฟีดของเรามันมีแต่คนที่พูดถึงหนังสือ หรือว่าคนกำลังโชว์อยู่ว่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่นะ หรือว่ามีการแบ่งปันเดียวหนังสือลดราคาถูกๆ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับหนังสืออะมันก็ทำให้เราอะอยากที่จะอ่านหนังสือไปด้วยนึกออกไหมเราต้องสร้างบรรยากาศนะคะแล้วบรรยากาศอะมันก็จะช่วยสร้างเราเอง ถ้าใครมีเทคนิคดีๆอย่างอื่นอะคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ